ใช่ไหม
อ๋อ ลืมไปแล้ว
คนไกลเธอนี่
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจนะเข้าใจนะ
ปีไปเลยก่อน
อ่ะ
ไปเลยก่อน
เออโอเคโอเคโอเค
รู้แล้วไหมเหรอ
ไม่
ฮะ
ไม่ Yeah, thank you very much. From เอ่ออะไรอะ from Singapore.
ไอ้เจอหานี่มันกี่บาททั้งทิศเนาะ
เออเออเออ
เราใช้ยัง
อ่า
โอเคเนาะ
อ่าโอเคโอเคเข้าใจเนาะ
ขอบใจขอบใจปีเดียว
เข้าใจเนาะพี่เด่นเนาะกลับพี่เด่นเนาะ
เออ
จะกินเหรอ พี่โอจะกินมาเด้ พี่โอจะกินช็อกโกแลตเด้อ ไหน ฮ่าฮ่ายังคนเอาเลยช็อกโกแลตนี่ เด็กนี้ชอบกินช็อกโกแลตนี่ อืม อ่านี่ ไอ้ ยังคนเดียวช็อกโกแลตเลย อืม
เร็วอ่ะ
นั่นใครที่เอาช็อกโกแลตมา ที่เอาช็อกโกแลตมา อ่า นี่น้องกินให้หมดก่อนนี่
นี่นี่ เอาเอาสองอันกันแล้ว นี่นี่ เอาสิ
อืมอืมชิงช็อกโกแลตกันหมดแล้วดิ อืม
ไม่ออก
อืมแม่มีที่หมอไหม อืมนะ
สักหน่อยเออ แม่ออกกับเพื่อน
ไม่เอา
ผู้สาวพากันออนซอนผู้สาวพากันออนซอนสะอื้นสะออนนำกันเมิดหมู่ไผไผก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวสิบอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว